วันนี้เรากินอาหารเกาหลีกันนะคะทุกคน โต๊ะแล้วนะคะ ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มาค่ะมาหม่ำด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อเย็นนี้เราจะมา กินบะหมี่นะคะจาจังเหมี่ยนนะคะครูพรก็ออกเสียงไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ มันเป็น บะหมี่สำเร็จรูปของเกาหลีนะคะ ในซีรีส์เกาหลีนะคะ น้องเขาดูซีรีส์เขาก็เขาก็จะซื้อมาทำอย่างนี้ประจำแหละนะคะ แต่พรก็ไม่ได้ทำคลิปสักทีคราวนี้พรจะทำนะคะ เป็นมื้อเย็นนะคะ เป็นมื้อเย็นเบาๆนะคะหนึ่งซองกินด้วยกันสองคนเลยนะคะ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้กินข้าวเย็นหรอกนะคะ ก็ก็จะมีนะคะบะหมี่นะคะเป็นซอสเข้มข้นสีดำๆนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมีหมูสไลด์นะคะ ผัก ผักในสวนนี่แหละนะคะ ก่อนอื่นแตงกวาเลยเพราะแตงกวาเยอะนะคะ ใส่แตงกวาแล้วก็ใส่ผักขมนะคะ ผักผักขมในสวนเรานะคะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มกันเลยเนาะ นี่นะคะจาจังเหมี่ยนนะคะว่าไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าเด้อ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ บะหมี่ เส้นใหญ่มากคล้ายๆอุด้งเลยนะคะ เส้นใหญ่เหมือนอุด้งเลยนะคะ ก็ ก็เห็นน้องเขาชอบชอบกินแบบนี้ประจำเลยนะคะ แต่ว่าคุณพรไม่ได้ถ่ายคลิปแค่นั้นเองนะคะ คราวนี้ก็เลยถ่ายซะหน่อยเนาะถ่ายซะหน่อยนะว่าเรากินอะไรบ้าง ไปเลยใส่ไปเลยดีกว่า นี่นะคะ ก็เป็น หมูสไลด์นะคะ ส่วนใหญ่คนที่ดูหนังซีรีส์นี้เขาชอบกินอาหารที่ ที่อยู่ในหนังเรื่องนั้นๆนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ น้องก็จะชอบกินนะคะ อาหารที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ เกี่ยวกับเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะชอบกินประมาณนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็แบ่งกันคนละชามนะคะคุณพรขอเส้นน้อยๆผักเยอะๆหมูสไลด์นะคะ มันชอบเกาะกันแบบนี้ หมูต้องสุกๆนะคะ หมูนี่อันตราย ไม่ว่าหมูหรือไก่แหละต้องสุกนะคะ เนื้อสัตว์ เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราก็ใส่ผัก สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวใส่ผักลงไป ใส่ผักขมไปก่อน เดี๋ยวมันจะสุกช้านะคะ ใส่ลำต้นมาไปก่อน แตงกวา ใบโหระพา ต้นหอมใส่เข้าไป โหระพาเข้าไป โอ้โห ปิดไฟได้แล้ว หอมโหระพามากเลย โอเค ก็ตักใส่ชามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงเลยนะคะ ใส่กะละมังใหญ่เลยแล้วค่อย แล้วค่อยแบ่งออกมานะคะ นี่นะคะพริกมันจะเป็นสีดำแบบนี้ หมายถึงเครื่องปรุงเขานะคะ วันนี้เรากินอาหารเกาหลีกันนะคะทุกคน ปกติตอนเย็นไม่กินเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่หิวนะคะ หอมมากเลย กินโหระพานะคะ กินโหระพาแบบโชยมาทะลุจอเลย มันจะเป็นดำๆแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่เขากินประจำเขาก็รู้แหละนะคะนี่นะคะ แล้วเราก็จะ ตักแบ่งนะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นชามกลางนะคะ เรียบร้อย เราก็เอาไปนั่งที่โต๊ะกันเลยค่ะ